전에서 몰골이 끔 직한 괴물을 보았
เรื่องราวย้อนยุคกลับไปในสมัยโชซอน เมื่อองค์รัชทายาทอีชาง
소. 아바 마마께서는 어디 계시오?
สงสัยถึงพระอาการป่วยที่แปลกประหลาดขององค์พระราชา และตัดสินใจปลอมตัวออกนอกวังเพื่อไปสืบหาความจริง จนพบว่าเกิดโรคประหลาดกำลังแพร่กระจายซึ่งเป็นเหตุให้ชาวบ้านหลายสิบคนตายและฟื้นคืนชีพเป็นอสุรกาย
아바 마마께 무슨 일이 생겼는 지 알아내야만 한다. 여기 있는 사람들은 아 무래도 무슨 큰 일 이 벌어진 것 같사 옵니다.
ซอมบี้ กัดกินผู้คนเขาต้องร่วมมือกับซอบีแพทย์สาวสามัญชนเพื่อปราบอสุรกายเหล่านี้ที่กำลังระบาดไปทั่วเมือง
죽은 사 람들이 괴물 이 돼서 살아났습니 다. 이제 곧 깨어 납니다.
ลุ้นระทึกไปกับฝูงซอมบี้ที่คืนชีพไล่กัดกินผู้คน
아저씨! 아저씨!
상주가 뚫리면 이 나라 모든 곳에 역병이 퍼질 것이다. 막아야 한다.
세자는요?
그 일을 방해하는 자들 모두 죽일 것이다.
그 불의와 싸워서 이기시는 것만이 대의를 바로 세우시는 길입니다.
조학주의 만행이 극에 달했습니다. 도와주십시오.
ช่องมูฟวี่บ็อกขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ